เคนะครับเพื่อนๆก็สวัสดีชาว YouTube กันทุกท่านด้วยนะครับก็กลับมาอยู่กับผมเช่นเคยนะครับมาอยู่กับอาชีพที่แรงที่สุดในเกมนะครับณตอนนี้นะครับ นะวันนี้ผมก็จะจับมาล่าบอสนะครับว่ามันจะโหดขนาดไหนนะครับนะ ตอนนี้ถ้าใครสนใจไปดูในเพจได้นะครับขายนะครับถ้าใครสนใจนะครับ ก็ใกล้จะถึงแล้วนะครับเหลืออีก2นาทีนะครับตัวที่ผมจะไปนะผมจะไปแอดนะทำไมนะครับนี่กำไรนะครับแพงมากนะครับ นี่เห็นไหมครับโอ้โหเกือบ 7M นะครับ ผมจะไปแอดแล้วกัน มาดูกันนะครับว่าผมจะ one hit แอดหรือเปล่านะครับโอ้โหน่าจะเหลือๆนะครับถ้าเจอบอสนะ ถ้าเจอบอสก็น่าจะเหลือๆนะครับ ผมกิน ใน อันนี้สัก3อันแล้วกันโอเคเนาะ ไปอีกนาทีเดียวนะครับไปเลยแล้วกัน อยู่นี่นะครับแอด น่าจะมีคนมารอเยอะนะครับ ตอนที่ผมล่าผมจะเงียบนะครับเพราะว่าลำโพงผมมันช็อตนะ ถ้าพูดไปด้วยล่าไปด้วยอ่ะมือผมมันจะไปบังลำโพงนะครับแล้วมันก็จะมิดนะครับแล้วเราก็จะไม่ได้ยินอะไรเลยนะครับ <laughs> นะผมไปลองไปฟังคลิปแล้วครับมันจะมีเสียงกระตุก พูดไม่ค่อยชัดนะครับเพราะว่า มือผมไปบังลำโพงนะครับและอีกครึ่ง และอีก30วินะครับนะมาดูกันนะครับว่าผมจะระเบิดแอดเท่าไหร่นะครับ50วิ ไม่รู้ว่าจะมีคนมาตัดหรือเปล่าอันนี้คือผมขออนุญาตแล้วนะครับจะไปลุยครับ โอ้โห 298M เพื่อนๆลอง รีคลิปกลับไปดูนะครับน่าจะ 298M เลือดแอดมัน198โอ้โหทะลุเลยนะครับทะลุฟ้าไปเลยนะครับ <laughs> ไป เอ้าบักไป โอ้โหกด3รอบยังไม่มานะครับ คาโฮแล้วกัน คาโฮนี่ผมบอกไว้เลยหอกแพงนะครับ M8 เลยนะครับตอนนี้ โอ้โหอยู่อย่างไกลนะครับ เอ้ยวิ่งวิ่งอาทิตย์วิ่งวิ่ง <laughs> คาโฮระเบิดเท่าไหร่ 160M นะครับเลือดคาโฮน่าอยู่ประมาณ 100M นะครับ ผมจะเปิดนี้ไว้รอเลยนะครับ แล้วผมก็จะไป หมาน้ำแข็ง มันนะครับวันฮิตนี่มันนะโดดตุ้มโดดตุ้มโดดตุ้มเลยนะครับ เจอแล้วครับ โอ้โหโดดตุ้มหายโดดตุ้มหายเลยนะครับมันนะครับถ้าใครเล่นอ่ะ แต่ต้องแรงๆนะครับถ้าเล่น เพราะว่า skill อ่ะมันโหลดนานนะครับไม่เหมือนใน พวกซุปโนอะไรนะ ต้องให้ one hit นะครับไม่ one hit นี่ผมบอกไว้เลยว่า ไม่ได้แดกครับ <laughs> ขออภัยในคำหยาบนะครับ วัวนี้เราผมไม่ต้อง buff ก็ได้นะ น่าจะตุ้มเดียวหายนะวัว เอ้าอ๋อผมต้องเดินไปนะครับ โอเค โอ้โหไม่ทันนะครับ ไม่ทันนะนิดเดียว ไป มังกรแล้วกัน มังกรนี่ arm cannon ก็น่าจะตายนะไม่ต้องระเบิดหรอกเสียดายมานา ท้ายคลิปนะครับผมก็จะไปบอก status นะครับเพื่อนๆสำหรับใครที่อยากเล่นนะครับ ไม่มีให้เอ้า ไม่มีให้ swipe แล้วนะครับต้องซื้อ ID อย่างเดียวนะครับอาชีพนี้นะ ไม่มีอีกแล้วนะครับจบแล้วนะเขาไม่เอามาขายอีกนะครับแต่อนาคตไม่แน่นะครับอาจจะเอากลับมาขายอีกนะครับ แต่ผมว่ายากนะเพราะว่ามันเป็น Unlimited Original นะครับ ยังไม่มีใครมานะ คนน่าจะแบบไปตลาดไปอะไรอย่างนี้นะครับ ผมจะ arm cannon ยิงก็พอนะ arm cannon เท่าไหร่บึ้ม เอ้า โอ้โห มัน bug นะครับ arm cannon ไม่โดนนะแล้วมันไประเบิดเอง สบายตรงที่มันมีรีมานาเต็มนี่นะครับปึ้มเต็มเลย เราไม่ต้องไป หมดแล้วนะครับตัวแบบ เฮ้ยยังมีครับยังเหลือตัวหนึ่ง ตัวนี้ไม่ต้องบัฟก็ระเบิดตายนะครับ <laughs> เลือดน้อย ถ้ามีเสียงสะดุดเพื่อนๆแจ้งบอกผมได้นะครับ ผมกลัวมือผมไปโดนนะครับ โอ้โหระเบิด 400M เลยเหรอเทือนเกิน น่าจะหมดแล้วแหละ พอแล้วครับ มาดูว่าผมได้ กำไรคีไหมโอ้โหไม่ได้นะครับกำไรแอดนะ ไม่ได้อะไรเลยนะครับโอ้โหเกลือจัด <laughs> ไม่ได้อะไรเลยนะครับไม่เป็นไรนะ ตัวนี้ถ้าสนใจไปดูในเพจได้นะครับผมบอกเลยว่าโหดมากนะครับตัวนี้ระเบิดหายห่วงนะครับตุ้มเลยนะครับ นี่นะครับอันนี้คือของนะครับ นะออฟสวยนะครับ เจาะเกาะผมอยู่ 160M นะครับ เจาะเกาะ 160M ประมาณนั้นนะครับ สมุดโหดนะครับตัวนี้สมุดโหดมากนะครับดูสมุดนะครับโอ้โหอย่างโหดนะครับ ประมาณนั้นนะครับ status ที่ผมอัพนะครับ อาชีพนี้ผมบอกไว้เลยว่าให้เน้น SP แล้วก็ HP นะครับ ATK มีผลนะครับแต่มีผลน้อยนะครับ เลือดมีผลอันดับหนึ่งเลยนะครับสำหรับ วาตารุนะครับ สำหรับสายระเบิดนะสายอื่นอ่ะ ATK มีผลนะครับแต่ สำหรับสายระเบิดนะครับ เลือดมีผลกับ SP นะเห็นไหมครับมันจะคูณ ATK แล้วก็ HP ปัจจุบัน นะครับแรงมากนะครับระเบิดนี้ไส้แตกนะครับ <laughs> นะ เดี๋ยวผมจะไปลองระเบิดไอ้ น่า จะตายแล้วแหละ ประมาณนั้นนะครับรูนนะครับ อันนี้คือรูนนะครับเพื่อนๆก็แคปเอาเลยนะครับ อันนี้คือรูนนะครับ skill ที่อัพนะครับอันนี้คือ skill นะครับ auto ผมจะเอาระเบิดไว้เลยนะครับนี่คือ skill ที่อัพนะครับ skill เรียงนะครับ นี่นะครับ skill เรียงทั้งหมดของผม มีห้า buff นะครับ ไม่ต้องกินหินขนาดนะครับ ไม่ต้องกินหินขนาดพ่อค้ากับวาตารุไม่ต้องกินหินขนาดนะครับ นี่เราตีทุกขนาด100อยู่แล้วนะครับไม่ต้องกลัว โอเคครับคลิปนี้ก็มาล่าบอสชิวๆให้เพื่อนๆได้ดูนะครับเนียนโปรโมทขายด้วยนะครับ <laughs> ถ้าใครขี้เกียจเล่นขี้เกียจตีบวกนะครับท้อนะครับมาซื้อ ID ตัวนี้ผมไปได้เล่นได้เลยนะครับไประเบิดมันๆเลยนะครับไปตัดบอสอะไรก็ได้นะครับมันมากนะครับ บวก15 8ชิ้นนะครับ นี่ชิ้นหนึ่งนะครับนี่ชิ้นหนึ่ง แล้วก็ในตลาดอีกชิ้นหนึ่งนะครับ ขายอยู่นะครับ
いらっしゃいませ、お客様。
ก็ในตลาดอีกชิ้นหนึ่งนะครับ8ชิ้นนะครับบวก15เถื่อนมากนะครับจบ มีสไนฟาร์มนะครับมีสไนฟาร์มนะไม่ต้องกลัวนะครับโอเคเจอกันคลิปหน้านะครับ